คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟธนบุรี เรากำลังจะนั่งขบวน 255 ไปประจวบคีรีขันธ์
ขบวน 255 ธนบุรีหลังสวนครับ วันนี้ก็พ่วงกันทั้งหมด 8 ตู้ครับผม เป็นรถไฟชั้น 3 ทั้งหมด
ผมไม่ได้นั่งรถไฟไปเที่ยว แต่ผมไปเที่ยวเพื่อได้นั่งรถไฟ ผมไม่ได้คิดเองหรอกครับ จำเข้ามา ถ้าจำไม่ผิด จำมาจากคุณแฮม แฟนพันธุ์แท้รถไฟไทย ขบวนรถธรรมดา 255 ใช้เวลา 7 ชั่วโมงครึ่ง ก็แหงนะสิ ขบวนเนี้ยจอดแทบจะทุกสถานีและที่หยุดรถ แต่ข้อดีของขบวนนี้ก็คือ มีอาหารขึ้นมาขายเยอะมาก ในวงเล็บตอนก่อนโควิด
ดูกันครับว่าขบวน 255 เนี่ย จะมีอะไรให้เรากินบ้าง
เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวแห้ง 10 บาทที่ขึ้นมาขายแถวๆศาลายา คำเดียวก็จะหมดแล้ว รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ เส้นไม่เกาะกันจนเกินไป ต่อด้วยเครื่องดื่มโอวัลตินร้อนๆ แก้วนี้ 15 บาท เพื่อจะหล่อแบบซันนี่เขาบ้าง ถ่ายรูปลงไอจีซะหน่อย กินเสร็จแล้วก็อย่าลืมทิ้งขยะลงถุงด้วยแล้วกัน ต่อด้วยสาคู อันเนี้ย 20 บาท และที่พลาดไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวราชบุรี 10 บาท เคยออกช่องหม่อมถนัดแดกด้วยนะ มีอยู่สองอย่างที่ขาไปไม่ได้กิน แต่ได้กินตอนขากลับ ข้าวแกงชุมทางหนองปลาดุกกับห่อหมกวังพง อย่างละ 10 บาทนะ ยังมีเพชรบุรีและหัวหินที่มีอาหารขายที่สถานี แต่ตอนนั้นมันอิ่ม หลังจากหัวหินก็ไม่เจอแม่ค้าสักคนเลย คงเป็นเพราะตอนเนี้ยหลายขบวนยังงดเดินรถอยู่ นั่งไปเรื่อยๆ ก็เจอเรื่องที่ทำให้หงุดหงิด พื้นชานชาลาที่สร้างใหม่ ดันทำเป็นพื้นชานต่ำ หมดกัน Universal Design เริ่มเห็นทะเลแล้ว ใกล้จะถึงแล้วล่ะสิ วันนี้ขบวน 255 ถึงตรงเวลาด้วย อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นในช่วงโควิดนี่แหละ
เสียดายนิดนึงครับ ของกินน้อยไปหน่อย เพราะว่า ช่วงโควิดรถยังงดเดินอยู่บางขบวน แม่ค้าก็เลยหายไปเยอะเลย ก็เป็นอีกสถานีรถไฟหนึ่งที่ ลงจากรถไฟมาเราสามารถเดินไปทะเลได้เลยครับ นั่นครับข้างหน้าทะเล
มื้อแรกที่ประจวบก๋วยเตี๋ยวเนื้อใกล้ๆสถานีนี่แหละ เราพักโรงแรมตรง ถนนสละชีพ กลางเมืองประจวบเลย ของฝากขึ้นชื่อเมืองประจวบขนมที่มีไส้สับปะรด ไปเดินปล่อยอารมณ์ที่ริมอ่าวประจวบ อัพรูปลงไอจี นั่งโง่ๆริมทะเลสักพัก จริงๆก็ นั่งที่ไหนก็ได้แหละ หาของกินมื้อเย็น ต่อด้วยของหวาน แล้วก็กลับโรงแรม ตื่นเช้ามาวิ่ง อัพรูปลงเฟซบุ๊ก อัพโหลดลงสตอรี่ เจอนักปั่นมาตั้งแคมป์ พี่เขามาจากสุพรรณจะไปให้ถึงเบตง ทำ push up challenge หามื้อเช้ากิน จิบเครื่องดื่มร้อนๆ เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม แล้วจับรถไฟกลับเมืองกรุง